มีเพื่อนๆชาวสวนทุเรียนถามมาเยอะนะครับ เกี่ยวกับทุเรียน ใบร่วงหมดแต่ว่าแตกยอดใหม่เยอะมากนะครับขึ้นยอดใหม่เยอะมาก เป็นจำนวนเยอะเลย ทำไมผมฟันธงลงไปให้ตรงๆเลยนะครับโดยไม่วิเคราะห์อะไรยุ่งยากมากมายนะครับว่าเค็มปุ๋ยนะครับ เอาง่ายๆมีแต่ทุเรียนเค็มปุ๋ยนะครับที่อยู่ในสภาพนี้ ถ้าหากว่าทุเรียนใบร่วงนะครับเนื่องจาก น้ำเกินรากเน่ารากไหม้เสียหายบางส่วนนะครับยอดไม่เดินนะครับยอดไม่ขึ้นนะครับ มีแต่ทุเรียนเค็มปุ๋ยเท่านั้นนะครับ ที่ใบร่วงหมดนะครับแต่ว่าแตกยอดใหม่แบบเยอะแยะมากมาย มหาศาลนะครับ แต่ว่าทุเรียนสภาพนี้ท่านอย่าเพิ่งวางใจนะครับโดยเฉพาะช่วงนี้นะครับการที่ใบแก่ร่วงหมดแล้วก็เหลือแต่ยอดอ่อนนี้ น็อกแดดตายได้ง่ายๆนะครับแดดแรงมากนะครับ ช่วงที่เป็นใบ ยังเป็นใบดาบอยู่เป็นปีแล้วเป็นใบดาบอยู่ยังไม่กระทบแดดนะครับยังดูสดใสอยู่ยังดูงามอยู่ กลางเมื่อไหร่รู้เรื่องครับ วิธีป้องกันนะครับเอ้ยวิธีแก้ไขนะครับ พรางแสงนะครับพรางแสง พรางแสงได้พรางนะครับ แล้ว ใช้คลาดนะครับ กวาดหน้าดินนะครับกวาดปุ๋ยที่ใส่ลงไปหน้าดินไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเคมีหรือปุ๋ยอินทรีย์ต่างๆออกมารอบนอกนะครับออกมาข้างนอกแล้วก็รดน้ำให้เยอะขึ้นนะครับดินจะได้ ละลาย ปุ๋ยน้ำจะได้ละลายปุ๋ยไปอย่างรวดเร็วขึ้นนะครับ ถามว่าจะตั้งหลักได้ อีกเร็วไหมหรือว่านานแค่ไหนจะหายเท่าปลูกใหม่ครับเพราะว่ารากเขาไหม้ไปแล้วเน่าบางส่วนไปแล้วนะครับการเค็มปุ๋ยนี้ ทำให้รากเน่านะครับ ใบถึงร่วงนะครับไม่ใช่ว่าเค็มปุ๋ยแล้ว ใบร่วงเสร็จรากถึงเน่าไม่ใช่นะครับใบร่วงเนื่องจากสาเหตุเดียวกันเลย ก็คือรากเน่านะครับที่ผมทำเรื่องทุเรียนรากเน่ากับ น้ำเยอะต่างกันยังไงแหละครับเหมือนกันเลยก็รากเสียหายบางส่วน ใบแก่ใบเขียวก็ร่วงครับ อาจจะมีไหม้ร่วมด้วยหรือไม่ไหม้ก็แล้วแต่ ความเค็มมากเค็มน้อยนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ถึงกับรากไหม้นะครับแต่ว่าใส่ปุ๋ย เคมีเยอะๆแตกยอดใหม่เยอะๆใบเก่าก็ร่วงได้เหมือนกันนะครับร่วงเยอะได้เหมือนกันนะครับ พยายามเบาๆนะครับโดยเฉพาะทุเรียนเล็ก สำหรับ ช่องของผมที่สวนของผมเตือนเสมอนะครับว่าอย่าใส่ ปุ๋ยเคมีรองก้นหลุมนะครับดูจากต้นต้นนี้ก็น่าจะปลูกได้ประมาณแค่เดือนสองเดือนเองนะครับ อย่าใส่ปุ๋ยเคมีรองก้นหลุมแล้วก็อย่าเพิ่งใส่ปุ๋ยครั้งแรก จนกว่ายอดเขาจะเดินนะครับ จบนะครับอาจะเอาน้ำขี้เถ้า ราดหรือว่าไตรโคเดอร์มาราดอีกทีก็ได้นะครับแล้วแต่ครับแต่ว่าให้กวาดปุ๋ยออกแล้วก็เพิ่มน้ำขึ้น รดน้ำกี่เท่า ถ้าเป็นไปได้โรยไตรโคเดอร์มาถ้าเป็นไปได้นะครับ ถ้ามีนะครับ ถ้าไม่ก็จะหายช้าหน่อยแต่หายเหมือนเดิมครับ ดีเหมือนเดิมพรางแสงซะครับพรางแสงคือสำคัญ เขาจะตายเพราะแดดแหละครับ พอใบกลางออกมานี้เรียบร้อยครับ รู้เรื่องเลย เหี่ยวเลยนะครับ ไม่ได้อยู่ในสภาพนี้เลย ขอบคุณครับผมเป็นคลิปความรู้สั้นๆครับ สวัสดีครับ